ค่อยๆมั่นคง จนกระทั่งเกิดความเข้าใจถูกต้อง และก็รู้หนทางที่จะละความไม่รู้และความยึดถือมากมายมหาศาล ทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะหมดสิ้น นี่คือการเริ่มเห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาองค์ไหน พระพรหมที่ไหนจะมากล่าวความจริงอย่างนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้มีการฟังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ความจริงนี้ได้เลย ไม่ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์หมดจดจากกิเลส ไม่มีกิเลสใดๆทั้งสิ้น สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐเหนือบุคคลใดทั้งสิ้นไม่มีใครเปรียบได้เลย ในสังสารวัฏพระองค์ได้บำเพ็ญพระบารมี จนสามารถรู้ความจริงแล้วอนุเคราะห์ให้เราซึ่งมีโอกาสจะเกิดได้ฟังคำของพระองค์ ค่อยๆสะสมความเข้าใจที่ถูกต้อง และรู้ว่าหนทางที่จะรู้ความจริงคือขณะที่กำลังเข้าใจคำที่พระองค์ตรัส ถ้าไม่เข้าใจคำที่พระองค์ตรัสจะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย